เหตุการณ์นี้มันเพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นาน และฉันยังจำรายละเอียดทุกอย่างได้ไม่มีวันลืม ในคืนนั้นมันเป็นคืนวันลอยกระทง คืนที่ฉันกับแฟนของฉันออกจากห้องเช่ารังหนูมาเที่ยวงานลอยกระทงกันอย่างมีความสุข สนุกสนาน คืนที่เราสองคน ได้ผ่อนคลายจากการทำงานที่เหนื่อยหนักเพื่อสร้างฝันของเราสองคน
สาธุต่อพระแม่คงคา เกิดชาติหน้าฉันใด ขอให้เราสองคนได้เกิดมาคู่กันทุกภพทุกชาติด้วยเถอะ
อืม เขาให้อธิษฐานในใจถึงจะศักดิ์สิทธิ์
อ้าวเหรอ ก็ไม่รู้นี่นา อยากให้ได้ยินด้วย
<laughs> ไม่รู้สิ เขามั่ว
อืม ขี้ฮกนี่นา
<laughs> แต่ในคืนเดียวกันนั้นก็เป็นคืนที่เราสองคน ได้พบเจอกับเรื่องราวขนหัวลุก ที่ทำให้ฉันกับแฟนของฉันต้องนอนหวาดผวาไปอีกหลายคืน หลังจากที่เราสองคนเดินเที่ยวงานจนหนำใจ เราสองคนก็พากันเดินกลับห้องพักซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดสักเท่าไหร่ แต่เมื่อฉันกับแฟนเดินไปตามฟุตบาทริมถนนได้สักพัก จู่ๆบนท้องฟ้ายามราตรีก็เกิดปรากฏการณ์บางอย่างที่ถูกเรียกว่า จันทรุปราคา
ว้าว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 ดูนั่นสิ กบกินเดือน
อย่าชี้นิ้วใส่สิ เดี๋ยวดวงจะซวยเอานะ
เอ้าเหรอ อันนี้ก็มั่วอีกใช่ไหมเนี่ย <laughs>
ไม่มั่วนะ อันเนี้ยยายเคยบอกตอนเขาเป็นเด็ก ในระหว่างนั้นสายตาของฉันก็เหลือบมองไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ในความมืดริมฟุตบาท เธอสวมใส่ชุดไทยอย่างเต็มยศ สายตาของผู้หญิงคนนั้นมองออกไปที่อีกฝั่งของฟากถนนที่มีสเปรย์สีขาวฉีดอยู่บนพื้นถนน บ่งบอกให้รู้ว่าที่ตรงนี้เคยเกิดอุบัติเหตุเมื่อไม่นานมานี้
แล้วนั่นนางนพมาศที่ไหนมายืนทำอะไรอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ไม่รู้สิ เขาว่าเรารีบกลับกันเถอะ เขาเหนียวตัวอยากอาบน้ำแล้ว
ปะไปกันดีกว่า
ฉันรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ จึงรีบชวนแฟนให้เดินต่อ แต่ในขณะที่เราเดินเข้าไปใกล้หญิงสาวคนนั้น เธอก็หันหน้าที่ถูกแต่งหน้ามาอย่างสวยงามมามองเรา และส่งยิ้มให้กับเราทั้งคู่ ฉันกับแฟนจึงยิ้มตอบอย่างเป็นมิตร แต่แล้ว รอยยิ้มของหญิงสาวก็กว้างขึ้นเรื่อยๆ จนริมฝีปากทั้งสองข้างฉีกยาวจนเกือบถึงใบหู
เออ
ฉันตกใจลมแทบจับ ยืนตัวสั่นทำอะไรไม่ถูก
ไปไปไป
แฟนของฉันรีบคว้ามือของฉันและดึงไปข้างหน้า
รีบเดินไปอย่าหันไปมอง
พร้อมกับร้องโวยวายเตือนสติฉัน ฉันกับแฟนวิ่งกันไปเรื่อยๆ ได้แต่มองหน้ากัน แต่พูดอะไรไม่ออกกันสักคน สีหน้าแฟนของฉันดูตกใจและหน้าซีดเป็นอย่างมาก และฉันก็คงไม่ต่างกัน เมื่อเราวิ่งมาถึงที่ร้านขายของชำลุงติ่ง ซึ่งเป็นลุงเจ้าของหอพักที่เราสองคนเช่าอยู่ ลุงติ่งก็ถามเราสองคนด้วยความสงสัยว่า
แล้วนี่พวกลื้อหนีอะไรกันมาหน้าตาตื่นกันมาเชียว
แฟนของฉันจึงเล่าให้ลุงติ่งฟังเป็นฉากๆ ส่วนฉันได้แต่ยืนตัวสั่นพูดอะไรไม่ออก ลุงติ่งฟังที่แฟนฉันเล่าให้ฟังด้วยท่าทีตกใจ ก่อนจะเล่าให้กับแฟนฉันฟังว่า เมื่อตอนเย็นได้มีผู้หญิงคนหนึ่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อนกำลังจะไปประกวดนางนพมาศแต่พอถึงจุดเกิดเหตุรถมอเตอร์ไซค์ที่เธอซ้อนไปกับเพื่อนก็ถูกรถกระบะพุ่งชนอย่างรุนแรง ว่ากันว่าบริเวณใบหน้าของเธอถูกเครื่องประดับที่เป็นทองแดงบนศีรษะของเธอบาดเข้าที่ริมฝีปากยาวไปถึงใบหูได้เสียชีวิตในทันที
น่าสงสารจริงๆเลยสงสัยญาติพี่น้องคงยังไม่ได้มาทำพิธีอัญเชิญวิญญาณวิญญาณถึงยังไม่ได้ไปไหนพวกลื้อสองคนต้องไปทำบุญให้เขากันด้วยนะคงจะเคยมีกรรมร่วมกันมาก่อนถึงได้มาเจอกันแบบนี้
ค่ะลุง
ครับลุง
พอเช้าวันต่อมา ฉันกับแฟนก็พากันไปทำบุญที่วัดตามคำแนะนำของลุงติ่ง ซึ่งระหว่างทางต้องเดินผ่านบริเวณจุดเกิดเหตุ ซึ่งในวันนี้ฉันเห็นหลายคน ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นญาติของผู้หญิงคนนั้นกำลังทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณเธอกลับบ้าน และหลังจากวันนั้น ฉันก็ไม่เคยพบเธออีกเลย ซึ่งมันก็ดีแล้วแหละ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ